โอ้ดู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  ดู นี่อะกระบอกเดียวนะครับแต่ โอ้โหเน้นๆดูหาง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ครับผม มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ พาไปหาดักปลาไหลนะครับแต่วันนี้ผมจะเอาไปแค่3กระบอก เหยื่อที่ผมใช้นะครับนี่ ก็เป็นปลาเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นปลา หมอเทศนะครับที่แม่บ้านไปตกมา ใช้แค่3กระบอกพอนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องไปหวังที่จะดัก เอาแบบถึงขนาดขาย อันนี้ผมก็จะไปดักเอาแค่พอกินนะครับแต่ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า เหยื่อนะครับ3ชิ้น <laughs> ก็ต้องลองไปวัดดวงกันดูครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า นี่ โอเคครับ เรียบร้อย <laughs> 3กระบอกนะครับ นี่ <laughs> และนี่ครับผมหมายผม นี่อันนี้รูเก่าเลยโอเคครับเดี๋ยวผมดักก่อน นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ1กระบอก แล้วยังเหลืออีก2ไปครับเราไปดักกันต่อ นี่ครับและนี่ก็อีก1หมายนะครับ <laughs> ลกสงาด นี่ครับ มองอ้ำเกือบไม่เห็นนะ <laughs> นี่ครับผมเสร็จอีกแล้วนะครับ1กระบอก ไปครับยังเหลืออีก1กระบอกอยู่ในนี้ ไป เรียบร้อยแล้วนะครับกระบอกที่3อันนี้น้ำตื้นหน่อย แค่มิดปากกระบอก ก็ ผมมาดักนะครับผมก็จะหาแค่พอกินเพราะว่าสมัยนี้เรื่องการหาขายไม่ต้องคิดหวังนะครับเพราะว่ามีคนดักกันเยอะ ครับแล้วเดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะมีเข้าหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ปลาไหลเรา โอ้ หมายของผมนะครับก็เป็นหมายข้างๆทาง มาดูกัน ดูครับ จะได้กินไหม โอ้ไม่มีครับผมกระบอกแรก ไปครับ <laughs> กระบอกแรกฟาวไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวดูกระบอกที่2เรา กระบอกที่สองก็ฟาวครับผม <laughs> ไม่มีตัวเลย ไปครับ เดี๋ยวดูกระบอกที่สาม ไปครับ ผ่านมาสองกระบอกแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกระบอกที่สาม กระบอกสุดท้ายจะมีหรือเปล่า <laughs> ครับ อุ้ย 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 โอ้ย สุดจัดครับ นี่ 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 เหลืองอ๋อยเลย โอ้โห พลาดมาสองนะครับ นี่ โอ้ย อันนี้รู้สึกเข้าแน่น กระบอกเดียวรู้เรื่องครับผม โอ้ ฟังเสียงไอ้กุกกักไปหมด นี่ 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 เหลืองอ๋อยเลย ไปครับ เดี๋ยวไปเทดูกัน นี่ <laughs> เอามาสาม เข้าแค่หนึ่งนะครับ ไป แจ๋วครับผม <laughs> ไปครับ มาครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ แม่ สองกระบอกแรกเล่นเอาซะใจหายเลยนะครับ ถือว่ายังโชคดี สามกระบอกมีเข้ามาหนึ่ง มาครับ มาเทดูกันว่าจะพอกับข้าวสักมื้อไหม ก็อย่างที่บอกครับ สมัยนี้คนหากินกันเยอะ ก็เลยค่อนข้างที่จะหวังอะไรไม่ได้มาก โอ้ ดูดิ ดู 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 นี่อะกระบอกเดียวนะครับ แต่ โอ้โห เน้นๆ ดูหาง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สุดยอดครับผม สามกระบอกมีเข้ามาหนึ่ง แต่กระบอกเดียวรอเป็นกิโลเลยครับ นี่ครับผม หมานๆ ครับ